โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ เกี่ยวกับการทำสไตล์ ยู ไอ นะครับ ใน เอ็ม ยู ไอ นะครับ ผมได้ใช้สิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้จะมาพูดใน part ที่เป็นเจ้าตัว global ซี เอส เอส override มันคืออะไรใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเขาเรียกว่าเพิ่มเพิ่มบล็อกนะครับ แล้วก็เขียนคอมเมนต์นี้ก่อน เดี๋ยวสาธิตดูนะครับ ก็ผมจะเพิ่มบล็อกที่ตัวอย่างของผมนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เป็นนี่เหมือนกัน โอเค เบื้องต้นก่อนอ่าผมคิดว่าผมจะเอาของเขาเนี่ยแหละก๊อปมาเลยนะครับ เป็นตัวอธิบาย เดี๋ยวจะอ๋อเลย ก็อ๋อเลยนะ <laughs> import ก่อนนะครับรอแป๊บนึงนะ มันอาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเค มาไหม มันเจอไหม โอเค import เข้ามานะครับหลักการตัวนี้ก็คือเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการจะ override นะครับ เจ้าตัวเขาเรียกว่าสไตล์ที่เป็นแบบของเขาเรียกว่าไงนะ ของ standard เอช ที เอ็ม แอล element นะฮะ เช่น เอช หนึ่ง เอช สอง อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าคุณไม่ต้องการที่จะเขาเรียกว่ามานั่งแก้ทีละตัว คุณต้องการแบบทั้งทั้งหน้าเลยนะฮะ ทั้ง component คุณเลย คุณแค่ใส่ตัวนี้เข้าไป พอใส่ไปปุ๊บเนี่ย ต้องย้ำก่อนว่าคุณใส่นี้ไปปุ๊บ มันส่งผลทำให้มีการ re-render ใหม่ ณ ตำแหน่งที่มันเจอคำสั่งนี้นะจะส่งผลทำให้เจ้าตัว element อะไรก็ตามที่มีการถูกจัดสไตล์ตัวเนี้ยเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวจะคำว่า gray เอช หนึ่ง element จะเขาเรียกว่าเป็น gray ขึ้นมา แบบนี้ ถ้าเกิดผมทำการลบตรงนี้ออกนะครับ แน่นอนโดย default เนี่ยมันจะเป็น black นะครับเป็น black อย่างนี้เห็นปะแต่พอคุณใส่อย่างนี้เข้าไปปุ๊บ มันก็จะบังคับว่าทุกอันในเนี้ยนะครับ จะเป็น gray หมดเลย ซึ่งบางคนบอกเฮ้ย ทุกอันหรือว่าหลังจากที่ประกาศ ก็ผมจะสาธิตคุณดูนะครับ ถ้าผมทำการทิ้งตรงนี้อีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ มันก็ยังคงส่งผลทำให้เป็น gray เหมือนกันนะครับ เพราะโดยหลักการของมันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ย <coughs> นะครับ มันจะ force ให้ render ใหม่ทุกครั้งนะครับ ก็คือหลังจากที่มันเจอเนี่ย มันก็จะ force render ใหม่ อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้งานของมัน ถ้าเราเจอตรงนี้ก็ไม่ต้องงง ก็คือพูดง่ายบางทีมันต้องการจะ override ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมเนี่ยมันก็คงจะไม่ไม่ได้ใส่ที่อยู่ดีตรงกลาง ก็ใส่ที่ตรงหัวมากกว่า เพื่อจะให้มันกระทำตั้งแต่ทีแรกนะครับ หรืออาจจะไม่แน่หรอกก็คืออาจจะเกิดอีเวนต์อะไรบางอย่างขึ้นมา เราต้องการจะ apply ตัวนี้ขึ้นไปนะครับเมื่อคือฉีดเข้าไปเป็นการ inject กับ global เพื่อให้ธีมเราเปลี่ยนทั้งหมดนะครับโอเคประมาณเหมือนกับกดปุ่มแล้วก็บังคับให้มันใช้ธีมนี้แล้วก็จะส่งผลทำให้ทั้งหมดเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ก็ในเคสนี้ตัวอย่างเช่น span บ้างนะครับ span จะใส่ span เข้าไปก็เป็นต้องสี่นะครับ span โดย default เราเนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณน่าจะแบบนี้เนอะนะครับ แต่พอผมทำการเพิ่มชุดนี้เข้าไป นะครับ แล้วก็แก้ให้เป็นคำว่า span นะนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใส่เป็นสีแดงแล้วกัน red นะครับปุ๊บ save นะครับ ก็อันนี้น่าจะเกินมาหรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้เกินนะ มันขาดไป โอเค อันนี้คือบล็อกนี้ แล้วก็ อีกบล็อกหนึ่งนะ ผมน่าจะกรอบไม่ครบ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกนี้ span เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็น่าจะขายตัวนึง โอเค น่าจะครบชุดยัง อ๋อ โอเคเอ่อ เอช หนึ่ง นะฮะ เอช หนึ่ง เอ่อ ตึ๊ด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 นะโอ้ ผมน่าจะทำอะไรบางอย่างผิด ขออนุญาตเอาถอยกลับมาก่อนนะ ตอนแรกจะงงๆนิดนึง อ่ะ โอเค น่าจะมานี่นะครับ ก็จากที่ดูก็น่าจะเป็นเอ่อ key แล้วก็ value แบบนี้ อ่า ชึบ นะครับ ใส่เข้าไป อ่า ขออนุญาตแก้เป็น span น่าจะไม่ผิดละนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสีแดงแล้วกัน red นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวดู span นะว่าจะเปลี่ยนสีไหมเนี่ย ก็จะเป็น red ด้วย ทุกจุดที่เป็น span ก็จะเป็น red รู้สึกนี้ตรงนี้ก็จะเป็น span นะ เห็นไหม ตรงนี้ span ก็จะกลายเป็น red ไปด้วย ถ้าผมแก้ตรงนี้เป็น green ดูนะครับ อ่า นี่ green green เนี่ย อ่า นี่ green นี่ก็ green เพราะแปลว่าตรงนี้ก็คือ span เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้ตัว global style เพื่อ force ให้ style ทั้งหมดอัปเดตนะ แต่ว่าจะสามารถก็ใช้กับพวกที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล element ทั่วๆไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ